ครับหลังจากเบิ้งควายเถือกตัวนี้แล้วบ่าวสุริยะยังมาเบิ้งควายดอน
ขาวว่าเขาขาว
ตัวขาวๆย่าอ้ายพ่อสวัสดีครับพ่อสวัสดีครับเป็นจังไดมื้อนี้ได้มาจากตัวครับมื้อนี้ ปานแม่นแม่เฮือปู่พ่อ เดี๋ยวยางไปเบิ่งก่อนเด้อข้างหลัง บ่าวสุริยะมักเบิ่งข้างหลังนี่บัดนี้ โอ้ยควายแม่ขาวจนพูนขาวชัดเจน ความสูงเท่าไรพ่อความสูง ร้อยสามสิบกว่าเนาะนี่ครับร้อยสามสิบกว่าโอ้ประกันตำนี้นะพ่อเนาะ เดี๋ยวบอกข้าวหน้าตาดี แข้งขาดีเบิ้งอ่อนซ่อนตัวหาง หางก็งามกับควายตัวนี้ กกหางดีเป็นว่าประกันตำนี้โอ้หางเกือบหอดดิน หางดีหางงาม แม่นลูกของตัวใดคือพ่อคือสายพันธุ์ตั้งไหนพ่อ โอ้แต่ว่าหุ่นจักแต่ว่างามเนาะ พ่อองสิถ้าฝากเบอร์ซะพอ ศูนย์แปดสามสาม ฮะ หกสี่ห้า ศูนย์ศูนย์เก้าหนึ่ง นี่อีพออยู่ทางไหนพอมาขาย เอาสวัสดีพอสวัสดีครับป้าครับพี่น้องพี่น้องสนจิตสนใจโทษทักเพิ่นมาเด้อครับควายตัวนี้งามแท้แน่นอนครับ ป้าครับพี่น้องเบิ่งควายตัวนี้เขายางเลาะไปเบิ่งตัวต่อไปครับหลังจากเบิ่งควายงามแล้วเขาก็ยางเลาะมาทางนี้ครับผมมานี่ พาพี่น้องมาเลาะเบิ่งคนซื้อคนขายโอ้คนซื้อหลาย ช่วงระยะในพี่น้องทาง บ้านทางซองมาเขามาซื้อหัวควายหลายครับมื้อนี้บ่ธรรมดาครับ นี่กำลังยืนต่อรองกันอยู่นี่ เป็นไหนพอมาซื้อมาขายก็เจ้า
มาขายครับ
ท่านได้ขายป่ะนี่
ขายวัดเดียว
เอาเจ้าท่านก็โซ่มาเด้อ
ครับกำไรรอดพื้น
เอาบ่ไปหยังดอกรอดว่าตั้งแต่บ่ขาดทุน <laughs> เนาะพอเนาะ นี่พอจะมาซื้อมาขาย มาซื้อมาขายเจ้า
มาหาเบิ้งสิล่ะ
เอาเบิ่งเลยพอต่อรองนี่นี่ผู้ขายบ่นี่
ครับ
เออ
แม่สาวครับ
เจ้าเปิดไปเท่าใดอ้าย
เปิดไว้สามหมื่นครับ
นั่นสามหมื่นก็เปิดบ่แพงไหม
ครับฟันน้ำนมครับผม
ตาแต้มแจ่มจำฟันน้ำนมอืม สามหมื่นบาท
จะป้ากันบอกเป็นนะหามึงเอ้ย
<laughs> ต่อรองเอา
ครับผม
กกหางดีใส่ได้
ขายกันสิขายลักสองตัวครับเนาะ
สองก็กลัวเนาะสองก็กลัวจักสิกลัวหน่อยให้กลัวหลายเด้ เอาโลดพ่อนี่ควายเนี่ยมันงามตัวนี่
โอ้ยธรรมดามันก็ต้องต่ำสองลงมาล่ะพอธรรมดา
เอาบ่สิต่อให้
ปัดของผมเนี่ยแห้ง
<laughs> เอาสิไอ้ฝากเบอร์เข้าเดี๋ยวไอ้ฝาก
ศูนย์หกสองครับ
ศูนย์หกสอง
สองศูนย์สี่ครับ
สองศูนย์สี่
สี่หนึ่งเก้าหนึ่งครับ
สี่หนึ่งเก้าหนึ่งจากง่ายทางไหนครับผม
กรุงโคตรครับ
เอาเจ้าเก้าเจ้าเดือนต้นนี้สวัสดีครับผมสวัสดีครับป้าครับพี่น้องเขารอไปเบื้องโตต่อไป